We are going to have a live interview with another success cases. ขอตบมือเชิญคุณมงคลอัศวะพลังกูลหน่อยครับสวัสดีครับ ไม่ต้องพูดมากพูดร่ำทำเพลง ได้คะแนน TOEFL กี่คะแนนครับ
สองร้อยเจ็ดสิบ ซี บี ที ครับ
เท่ากับกี่คะแนนครับ
หกร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ตบมือหน่อยครับ หกร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยแค่นั้นไม่พอนะครับ อยากทราบว่าคุณมงคลสอบเป็นครั้งที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเกิน หกร้อยเรื่องประมาณสาม สี่ ห้า ครั้ง คุณมงคลสอบเป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งแรกครับ
ตบมือดังๆหน่อย ครั้งแรกได้ยินไหมครับ สุดๆแล้วนะฮะอยากเอ่อ part listening comprehension โอเคนะครับ เต็ม สามสิบ ได้เท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบหกครับ
ตบมือหน่อยครับ ยี่สิบหกอืมใช้ได้นะ อยากทราบว่ามีเทคนิคในการนะครับฝึกยังไงบ้างจึงเอ่อฟังออกคำถามที่หนึ่งก่อนไปสอบเนี่ยฟังออกยัง
ออกแล้วครับ
อ่าที่อาจารย์บอกทฤษฎีที่หนึ่งเนี่ยต้องฟังออกแล้ว ไม่ใช่ไปฝึกที่นั่น ไม่ใช่ฝึกในห้องสอบโอเค อันที่สองอันที่สองคือมีเทคนิคอะไรบ้างในการเอ่อในการฝึก listening comprehension ครับ
ครับคือตั้งแต่ตอนช่วงเริ่มเรียน TOEFL ครั้งแรกๆก็คืออาจารย์บอกอาจารย์ตอนช่วงเรียน
อืม
listening ก็คือ practice เรื่อยๆคือทุกเช้าครึ่งชั่วโมงก็คือฟังซี
ถูกต้อง
เอ็น เอ็น ดอท คอม
ดีมากนะ
ต้อง ซี เอ็น เอ็น Radio ครับ
แรกๆฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วมีกำลังใจฟังต่อไปเลย
ก็เป็นปกติครับคือช่วงแรกๆก็ไม่รู้เรื่องก็ฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้เรื่องเอง
นะ วิ <laughs> ง่ายนะครับ วิธี very basic นะครับเขาเรียกที่พระเจ้าบอกนะครับเอ่อวิริเยนะทุกขปเจติ ก็คือคนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรแต่ลึกๆนี่เขามีข่าวดีมากกว่านั้นอีกคะแนนหกร้อยกว่าแล้วมันเป็นเพียงนะครับทางผ่านนะครับ ปรากฏว่าคุณนะครับมงคลกำลังจะไปทำงานในประเทศไหนครับ
แคนาดาครับ
ตบมือหน่อยครับ ได้ green card เห็นไหมครับ ฉะนั้น green card is one of the motivating factors เกี่ยวไหม
อ่าครับ
เนี่ยเพราะเขารู้ว่าเขาจะจะไปทำงานในครับแคนาดาจะได้ green card เป็นจะเป็น Canadian citizen เนี่ยก็ต้องรู้ภาษาอังกฤษ โอเคเอ่อเขาคงปูเปิดปูพรมแดงรับนะ Welcome นะ to จะเป็นรัฐไหนอะ
อ่าตรงตรงโทรอนโตครับ
โอ้โทรอนโตนี่สวยมาก โอเคเออคนฮ่องกงเต็มไปหมดเลยนะ โอเคนะครับ <laughs> โอเค อันที่หนึ่งก็คือต้องเลยครับตั้งใจฟังไปเรื่อยๆ แล้วแล้วเอ่อมีเทคนิคอย่างอื่นไหมนอกจากฟังเรื่อย
คือผมใช้หูฟังที่อาจารย์ recommend นะครับ
ๆมาแล้วโอเค หูฟังกำลังสั่งมาอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับ มันช่วยไงหูฟังใหญ่ๆ
คือเอ่อทุก listening เอ่อทุก accent ของเขาจะ
ใช่
ทำให้เราเคยชิน
เคยชินมันชัดมากหูฟังใหญ่ๆโอเคอย่าเพิ่งซื้อนะเดี๋ยวอาจารย์สั่งมาเป็นร้อยๆจะได้มาลดราคามากกับตลาด สรุปก็คือหูฟังอาจารย์ก็ใช้ประโยชน์ได้
ครับ
โอเคอันที่เอ่ออันที่สองละอันที่หนึ่งก็คือฟังไปเรื่อยๆตอนเช้าเอ่อนักเรียนถามว่าสายบ่ายเย็นได้ไหมได้โอเคนะครับฟังไปเรื่อยๆอันที่สองก็คือนะครับเอ่อฟังหูฟังใหญ่ๆ input เท่ากันเลยครับ output นะครับเขาเป็นคนแรกที่เก่งมากสัมภาษณ์ทำให้อาจารย์ตกขอบนะฮะอาจารย์นั่งสสี่สิบห้าองศาแต่ก็พยายามอาจารย์รู้สึกตลอดเวลาอาจารย์ตกขอบนะเป็นครั้งแรก ทุกครั้งสัมภาษณ์ปุ๊บต้องเบียดนักเรียนออกนะนี่เราตกขอบแต่เราโอเคอะเราทนได้นะวิธีที่สามมีวิธีสามมีไหมครับ
เอ่อก็ก่อนสอบอะครับประมาณเอ่อเดือนครึ่งหรือสองเดือนก็คือทำ practice จริง
อ๋อ practice ฝึกไปเรื่อยๆ โอเค อันที่สองนี่คะแนนที่สองยิ่งเวอร์สุดๆเลยนะ structure มีทั้งอะไรครับ part structure บวกกับ part writing ซึ่งมันยากมากนะครับ ก็ไม่มากไม่น้อย writing เต็มหกได้เท่าไหร่ครับ
ได้หกครับ
ตบมือหน่อยครับ เต็มหกได้หกทนไม่ได้ต่อไปอยากรู้ว่าคุณใช้วิธีการอะไรจึงได้เฮ้ยครับแต่สอบแต่หกได้หกอันที่หนึ่งเวลาเห็นเออเออเขาเรียก outline ทันเหรอ
เอาไลน์ทันครับ
โอเคสวดมนต์หรือเปล่าอยากรู้ละจะอยากรู้ละสวดมนต์หรือเปล่าครับ
สวดครับ
กี่เที่ยวครับ
อ่าปกติจะพ
นี
พยายาม่ก้าวเที่ยวแต่วันไหนที่ไม่ไหวก็
ใช้ได้
ตามที่ที่ไหว
หลวง <laughs> แต่หลวงพ่อให้ vacation นะครับ แต่คือคือใจพยายามจะก้าวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นได้แค่ไหนก็ so what โอเค ใจไปก่อนไม่เป็นไร เพราะนี่คือความฉลาด ถ้าอยู่ยังฝืนตลอดเวลาปุ๊บเนี่ย มันอยู่ไม่ใช่มนุษย์ โอเคก้าวก็คือตั้งไว้เป็น benchmark เป็น benchmark ก็คือตัวครับ criteria ที่ควร แต่ชีวิตจริงๆ ถูกต้องเขาปรับเป็นแล้วไง บางวันทีก็ไม่ไหวก็ไม่ไหว หลวงพ่อก็ใจดีเนาะเออหลวงพ่อไม่ทำโทษนะ โอเคนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่าสมาธิแรงมากเลยนะฮะ จึงนะครับเต็มหกได้หกมีเทคนิคอะไรบ้าง writing เวอร์มากๆ เคยส่งแต่เรียน writing หรือเปล่า
เรียนครับ
เรียนกับใครครับ
เรียนกับอาจารย์อนุสรณ์ด้วยครับ
เมื่อบุญชัยมีไหม
อ่ะเอ่อปกติคือตอนช่วง
เอาแบบไม่ปกติก็ได้
คือปกติเวลาเรียน TOEFL อาจารย์อาจารย์ recommend ให้เรียนสา
ถูกต้อง
สามเดือนแล้วค่อยส่งผมก็ลองส่งสักทีหนึ่งให้อาจารย์ทุบ
ต้อง ก็เคยส่งมาเหรอ จริงหรือเปล่า
โอเคครับ
ได้กี่คะแนนอะ
ได้สี่คะแนนครับ
โอเคสี่คะแนนไม่ต้องตบฉากนี้ตบอะไรฮะนี่เตรียมตบตลอดเวลาหน้ามานี่อย่าเดี๋ยวคนก็ว่าส่งมาจ้างอยู่มาโอเคสี่คะแนนก็ไม่ค่อยสูงนะแล้วไปเรียนกับอาจารย์นันสอนหรือเปล่า
เรียนครับ
อ่าแล้วอาจารย์ให้ประมาณกี่คะแนน
เอ่อครั้งครั้งแรกก็ยังได้สี่เหมือนเดิมแต่ก็
แต่คะแนนก็ไม่เฟอร์นะพอๆกันนะสองสำนักโอเคเราสำนักเลยครับเส้าหลินนั่นบูตึงนะพลังนิ่มนะโอเคแล้วครั้งต่อไปล่าสุด
อ่าหลังสุดก็คือ
ได้
ตอนจบคอร์สก็ห้าจุดห้าครับ
ตบมือหน่อยครับ ห้าจุดห้า แสดงว่า Fast English เนี่ยมีมาตรฐานมากๆ โอเค ไม่มีการให้คะแนนเวอร์หรือกดขี่ข่มเหงนะ แล้วก็ทำไมอยู่ดีได้หกอ่ะ พูดจากความรู้สึกเลยน่าสนใจมาก เคสที่น่าสนใจมากๆ
ครับก็คือเราพอเรียนจบแล้วก็คือเราก็ขยันทำต่อไปเรื่อยๆคือฝึกเอาไลน์จำเป็นภาพก่อนเข้าไปสอบจริง
เท่าที่ฟังรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นนะครับเอ่อ representative of Fast English เลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมือคอจำหมดเลยป่ะ
ครับก็ของดีเราก็ <laughs> ก๊อปปี้ทำตามไปเลยครับ
ต้อง แล้วง่ายไหมเวลา copy เร็วไหม
เร็วครับไม่ต้อง invent เองเสียเวลา
ถูกต้องและไม่ต้องไปเลยครับเลียแผลไม่ต้องไปครับ trial and error เปี้ยงแรกก็หกร้อยสามสิบเจ็ดไม่ตลกโอเคแล้วที่สำคัญคือเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยไม่เวอร์แบบอาจารย์เนี่ยแต่นะครับจุดเด่นของเขาคืออะไรครับความเรียบง่ายแต่เป็นพลังแห่งความเรียบง่ายแล้วต่อเนื่องแรงแรงเกื้อหนุนต่อเนื่องเห็นไหมป่ะแล้วก็ขยันไปเรื่อยๆ anyway structure ได้เต็มสามสิบทั้งหมดได้กี่คะแนนครับ
ยี่สิบเก้าครับ
ตบมือเลยครับ โอ้ว้าวเวอร์สุดๆสุดๆเลยแล้วเก่งมาก anyway เรามีเทคนิคอะไรในการเขียนบ้างๆอันประโยคสองประโยคเทคนิคในการเขียนมีไหมโอเคที่หนึ่งก็คือสามเดือนก็ส่งมาให้อาจารย์เลยครับ เอ่อเอ่อเอ่อประเมินก่อนฮะ <laughs> ประเมินราคาก่อนโอเคที่ดิน <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็เออถ้าเป็นไปได้ก็เรียน writing นะแต่มีเทคนิคอะไรไหมในการฝึก writing
ก็คือตามที่เทปวันอาทิตย์ของอาจารย์บุญชัยครับ
อ่าก็ไวเหมือนกันนะ มีการพลิกตะกี้ใครสอน writing บ้างอะไรเงี้ยอ่าเขาเริ่มเอาใจอาจารย์ละชอบฟังนะ
ครับอาจารย์จะบอกว่าเวลาเราเขียนแล้วเนี่ยก็เขียนเสร็จแล้วให้ถอยตัวเองออกมา มองมองตัวเองเป็นผู้อ่าน
ดีมาก ดีมากดีมาก
ก็คืออ่านแล้วเราเชื่อหรือเปล่า ถ้าอ่านแล้วเชื่อนี่ก็คือโอเคแต่ถ้าอ่านแล้วยังเหลอ
มากดีมาก
<laughs> ก็คือยังใช้ไม่ได้ก็
ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยมาแล้วถอดออกจากตัวกูอะไรของกูแล้วก็ลองดูอ่านแล้วเชื่อหรือเปล่าเพราะเวลาเชื่อปุ๊บพลังมันจะวิ่งไปทั้งศัพท์ทั้ง grammar ต่างๆนะแต่ที่น่าสนใจคือเขามีจิตสูงมากๆเลยเขาครับเอ่อเอ่ออะไรนะสรุปทุกอย่างที่กับ expression collocation ต่างๆเนี่ยที่เรียนมาเป็นปึกเนี่ยเอามาให้อาจารย์ตบมือแรงๆหน่อยครับจิตสูงอย่างเทพพรหมมาเกิดโอเคมาเลยเทพพรหมระดับพรหมแล้วนะคืออะไรครับได้ได้สิ่งดีๆมาแชร์กันเดี๋ยวอาจารย์มาดูแล้วก็เอามาเอามาสอนทีหนึ่งดีมากๆด้านซ้ายภาษาไทยด้านขวาอะไรนะ
ภาษาอังกฤษครับ
ช่วยยังไงอ่ะ
ก็ ภาษาแม่ของเราเป็นภาษาไทยครับก็คือเวลาเราคิดอะไรเป็นภาษาไทยแล้วเราจะได้
อืม เร็วเลยใช่ไหมหมุนเลยใช่ไหม
translate อีกทีหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษครับ
ว้าวน่าสนใจมากนะอันสุดท้ายครับเอ่อ reading comprehension เต็มสามสิบได้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบหกครับ
ตบมือหน่อยครับสูงมากเลยนะมีเวลาอ่านมีภาพไหม
มีครับ
มาแล้วนะต้องใช้ความเพียรไหมช่วงช่วงก่อนมาเรียนอาจารย์มีภาพไหมเพราะวิศวะก่อนเรียนเต็มสิบให้วิศวะป่ะวิศวะอะไรอ่ะ
วิศวะคอมพิวเตอร์ครับ
ว้าวจากไหนครับ
อาจากเกษตรครับ
ว้าวในเกษตรน่าภูมิใจนะถ้าได้มีรุ่นพี่ green card นะไป Canadian government ครับ embrace ก็คือสวมกอดรับเลยนะเอ่อเต็มสิบให้ตัวเองเท่าไหร่ก่อนมาเรียนภาษาอังกฤษอาจ